The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug 7.5%เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมดียกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากคุณเฟิร์สนำมาเล่าให้ฟังกันกับเรื่อง ภารโรง ปัจจุบันเฟิร์สอายุ 19 ปี ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วตอนนั้นเฟิร์สยังอยู่มัธยม 3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุง ตอนนั้นเป็นช่วงงานโรงเรียนซึ่งเฟิร์สก็เป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วก็เลยต้องอยู่ช่วยเตรียมงานวันที่เกิดเหตุนั้นประมาณสัก 5 โมงเย็นหลังเลิกเรียนก็มีกลุ่มของเฟิร์ส 6-7 คนกำลังช่วยกันเตรียมงาน ระหว่างนั้นก็มีอาจารย์ใช้ให้ไปเอาของที่บ้านพักหลังโรงเรียน เฟิร์สกับเพื่อนก็เดินไปเอาของด้วยกัน พอเดินผ่านหน้าบ้านพักภารโรงคนนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีของตกตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไร มีแต่รีบเดินไปเอาของ พอขากลับมาก็เจอภารโรงนั่นแหละนั่งอยู่ตรงไม้หินอ่อนเหมือนกับดูแล้วแกกำลังเครียดๆก็เลยเอ่ยปากทักแก แกหันหน้ามามองแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เฟิร์สจึงไม่ใส่ใจรีบเดินกลับไปจัดของแล้วก็กลับบ้านไปอาบน้ำพอ 2 ทุ่มก็ขับรถออกไปซื้อขนมผลไม้ รวมไปถึงข้าวและกาแฟเพื่อไปนอนที่โรงเรียน พอไปถึงก็นั่งคุยกับอาจารย์จนถึงเวลาประมาณสักเที่ยงคืน ก็เลยนึกสนุก เรียกเพื่อนทุกคนมานั่งล้อมวงกันแล้วจุดเทียนไว้3 เล่มรวมไปถึงกำยาน1 อัน เดินไปปิดไฟ กลับมาเปิดรายการ The Shock ฟังก็นั่งฟังกันไปได้สักพัก เพื่อนของเฟิร์สคนหนึ่งเป็นคนปากไวแล้วก็เป็นคนหำๆหน่อยพูดขึ้นมาว่า อะไรกันเนี่ยมีแต่คนเล่าเรื่องผีทำไมไม่มีผีมาเล่าเรื่องคนมั่งวะเดี๋ยวคนนั้นเจอเดี๋ยวคนนี้เจอ ผีเผลอมีที่ไหนโกหกกันทั้งนั้น แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ภารโรงคนนั้นแกเดินเข้ามาร่วมวงพอดีแล้วแกก็พูดว่า อยากฟังผีเล่าเรื่องคนใช่ไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันหนึ่งมีนักเรียนและก็ครูนั่งฟังเรื่องผีกัน แค่นั้นแหละเพื่อนก็หัวเราะขึ้นมาแล้วพูดว่า ตลกแล้วลุง ผีมีจริงที่ไหนงมงาย เพื่อนพูดจบ ภารโรงคนนั้นแกก็ลุกขึ้นเดินจากไป แต่เฟิร์สสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่า เท้าของแกที่กำลังเดินอยู่นั้นไม่ได้ติดกับพื้น ตอนนั้นรู้สึกไม่ดีอึดอัดหายใจไม่ออก รีบลุกขึ้นเดินไปเปิดไฟใต้อาคาร6ซึ่งเป็นที่จัดงานสว่างจนแทบทุกจุด แล้วก็ดับเทียนกับกำยานรีบเดินไปกับเพื่อนเอาไปทิ้งไว้ที่ฐานพระก่อน โรงเรียนแห่งนี้ก็เคยมีประวัติว่าเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนอยู่แล้วคิดดูดีๆแล้วก็ไม่น่าเล่นอะไรแบบนี้เลย พอทุกคนกลับมาเข้าที่ก็แยกย้ายกันไปนอน รุ่งเช้าวันต่อมาเวลาสัก 7 โมงเช้าพวกนักกีฬาก็วิ่งมาบอกว่า ตอนที่กำลังออกวิ่งกันอยู่นั้นผ่านบ้านภารโรงได้กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนทุกคนก็รีบวิ่งไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอไปถึงเฟิร์สและเพื่อนร่วมกัน3คนก็พังประตูเข้าไป เมื่อประตูถูกเปิดออก เฟิร์สและคนอื่นๆที่อยู่บริเวณนั้น แทบเข่าทรุดลงกับพื้นภาพที่เห็นเบื้องหน้าก็คือ ลุงภารโรงนั้นผูกคอตายสภาพศพเขียวช้ำน้ำเลือดน้ำหนองไหลเต็มพื้น พอตั้งสติได้ก็รีบโทรศัพท์ไปเรียกเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงเข้าไปสำรวจศพนำศพลงมาดูแล้วก็คาดการณ์ว่า ลุงภารโรงนั้นน่าจะผูกคอตัวเองเสียชีวิตมากกว่า3วันแล้ว แล้วที่พวกของเฟิร์สเจอเมื่อคืนคืออะไร ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วลุงภารโรงนั้นแกเคยพยายามกินยาฆ่าตัวตายมาแล้วถึง2รอบแต่ก็มีคนไปเห็นแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทัน เห็นได้ข่าวว่าแกเครียดเรื่องทางบ้านของแก ครั้งนี้คงไม่มีใครเห็น จึงไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตแกเอาไว้ได้ทัน เมื่อคืนนี้ แกคงอยากมาบอกนั่นแหละว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าผีนั้น มันมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไร เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณคุณเฟิร์สกับเรื่อง ภารโรง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับด้วยความขอบคุณจากผมติตีเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟมูลดรัก 7.5% เติมความเข้มให้กับชีวิต